สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งในนี้กดสกู๊ป Godzilla The Series นะครับ ตอน End of the Line นะครับ เป็นตอนที่พูดตามตรงว่ามัน heartbreaking มาก แล้วใจสลายไปตอนที่ผมเนี่ยเกลียดตัวละครมนุษย์ในเรื่องนี้มากๆนะครับ ก็ในที่สุดตอนที่ เรียกว่าเป็นตอนที่น่าจดจำที่สุดใน Godzilla Series ก็มานะครับ นั่นคือตัว Godzilla ได้เจอกับคู่ชีวิตมันแล้วนะครับ ถึงจะเจอกันได้ไม่นานก็ตามนะครับ ก็มาดูกันว่าตอนนี้เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ รวมถึงเกิดคำมีการ support เนี่ย ก็สามารถ donate ได้นะครับ ผ่าน Super Thanks หรือว่าสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้ 50 บาทต่อเดือนนะครับถ้าจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วก็สมัครสมาชิกกันมานะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลย โดยเปิดมาเนี่ย ก็เป็นคู่มันคอนเซ็ปต์ของตอนนี้มันเกี่ยวกับคู่รักนะครับ ตัวนี้กับออเดรเนี่ยก็ไปเดทบนเรือสำราญเนาะตอนนั้นทั้งสองเนี่ยก็เหมือนนั่นแหละความสัมพันธ์เนาะเพราะว่ามีงานมาค้ำคอตลอดนะครับออเดรก็บอกว่าเธอเนี่ยจะเลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่ลอนดอนส่วนนิกเนี่ยแกก็กะว่าจะขอแต่งงานแต่แบบเอ้ยเธอก็ได้งานดีแบบเอ้ยจะแบบยังไงอะ ความสัมพันธ์มันยังคลุมเครืออยู่นะครับ จนกระทั่งกำลังจะขอแต่งงานอยู่ดีเลย มีสัตว์ประหลาดบุกเข้ามานะครับ เรียกว่าโชคร้ายพอๆกับลีออนนะครับ ไปที่ไหนเจอสัตว์ประหลาดที่นั่นนะครับ มันคือสัตว์ประหลาดเต่ายักษ์นะครับ เรียกว่าเป็นกาเมล่าเวอร์ชัน Godzilla Series ก็ได้นะครับ การโจมตีของตัวเต่ายักษ์เนี่ยทำให้ตัวออเดรตกน้ำนะครับ ตัวนี้ก็กระโดดไปช่วย ทั้งสองคนก็ไปกระโดดบนเรือชูชีพเล็กๆนะครับ แต่เหมือนเรือสำราญเนี่ยมองไม่เห็นว่ามีสองคนเนี่ยตกค้างอยู่ พวกเขาก็เลยขับหนีสัตว์ประหลาดยักษ์นะครับ ในไอตัวเต่าเนี่ยก็ไล่ตามตัวนิกกับตัวออเดย์ที่พยายามหนี และฉากก็ตัดกลับไปที่กลุ่มของฮิสนะครับ ที่ก็ชีวิตตามปกติแบบพูดคุยเรื่องทั่วไปนะครับ ความสัมพันธ์ของอะไรอะ เอลซี่อะเหมือนกึ่งๆรักสามเศร้ารักสี่เศร้านิดหน่อยเนาะเพราะว่าถึงแม้เธออาจจะแบบเอ้ยคบหรือว่าแบบ เริ่มชอบตัวแมนเดลเนี่ยแต่เอาจริงเหมือนเธอก็เคยชอบนิกมาก่อนนะครับ เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะครับ และระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ยปรากฏว่าไอ้ถ้ำที่ก็อดซิลล่าอยู่เนี่ยก็อดซิลล่ามันเหมือนรับรู้อะไรบางอย่างนะครับมันก็เลยออกจากถ้ำของมันนั่นแม่พวกของกลุ่มฮีทที่เหลือเนี่ยออกตามก็อดซิลล่านะครับ จากนั้นตัวนิกกับตัว นางเอกออเดรไม่ใช่นางเอกอะตัวแฟนเขาออเดรเนี่ยก็ตื่นมาบนเกาะที่ไหนสักแห่งในแถบขั้วโลกนะครับเรียกว่าก็เป็นตอนโรแมนติกที่แบบทั้งคู่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอะไรแบบนั้นเอาตัวรอดนะครับหาทางออกมาจากที่นี่ได้เลยว่าก็มีฉากโรแมนติกกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่พอต่อมาไม่นานไอ้เต่ายักษ์นั่นก็โผล่มาอีกครั้งนะครับทั้งสองเลยก็ต้องวิ่งหนีแน่นอนว่าแบบ เต่ามันช้าก็จริงแต่เต่ายักษ์ไงก็ต้องไวกว่านะครับ และตอนนี้ทั้งสองคิดว่าโอ๊ยไม่รอดแน่ๆจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับมังกรโคโมโดโผล่ขึ้นมาต่อสู้นะครับแถมนี้บอกว่าเอ้ยดูจากร่างกายเนี่ยมันน่าจะเป็นสายพันธุ์กิ้งก่าไคจูคล้ายๆกับตัวก็อดซิลล่านะครับแถมมันยังพ่นอัลติเบรสสีฟ้าด้วยนะคือสี original ก็อดซิลล่าเลยนะครับมันก็ได้ต่อสู้กับเต่ายักษ์เนี่ยจนมันเหมือนยังไม่ตายอ่ะแต่เหมือนโดนน้ำแข็งทับไว้นะครับในขณะที่ตัว ในชื่อวิกิอ่ะ มันถูกเรียกว่า โคโมดีแล็กซ์ หรือโคโมดีแทร็กซ์เนี่ยแหละ ตัวมันก็เห็นตัวนิกกับตัวออเดย์ไงมาดมกลิ่นนิกแล้วเหมือนมันได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วมันก็ไม่โจมตีมันก็เลือกจะล่าถอยไปนะครับ ทำให้นิกดูว่าเอ้ยไอตัวเนี่ยมันรับรู้ถึงกลิ่นก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นแล้วมันก็ไม่โจมตีมันไม่ได้มองก็อดซิลล่าเป็นศัตรูนะครับแล้วเขาก็ยังงงอีกว่าสัตว์ประหลาดแบบเนี้ยพวกกิ้งก่าเนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็นไงมันก็ไม่น่าจะปรับตัวอยู่บนเกาะขั้วโลกได้ที่อากาศหนาวนะครับปรากฏว่าบนใจกลางเกาะเนี่ยมีโอเอซิสอยู่นะครับ นี่ก็เลยบอกว่าอาจเป็นเพราะภูเขาไฟบนเกาะนี้ไงที่ให้บางส่วนเนี่ยดูอบอุ่นนะครับทั้งสองก็เลย มีฉากโรแมนติกกันอีกครั้งนะครับกำลังจะจูบกันแล้ว แป๊บเดียวกลุ่มของฮีทก็ปรากฏตัวขึ้นมาเรียกว่าบังเอิญนะโคตรจังหวะคือแบบเกาะก็อาจจะใหญ่นะครับ ทำไมมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เนาะพวกเขาก็มาพร้อมกับก็อดซิลล่านะครับแล้วก็อดซิลล่าก็เดินไปหาตัว โคโมดิแทร็กซ์นะครับและทั้งสองก็เหมือนเกี้ยวพาราสีกันไงแล้วมันทำให้ก็อดซิลล่าเหมือนแบบสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะพอมันเห็นว่าแบบวูกำลังจีบ ตัวเมียอยู่แล้วพวกนิกมันมาแบบขัดจังหวะอะไรแบบนั้นไงมันก็เลยเริ่มแบบขู่ไล่นะครับ พวกเขาก็เลยหนีไงให้ชีวิตให้แบ่งเวลาส่วนตัวให้กับสองสัตว์ประหลาดนี้นะครับ ปัญหาคือจะไงต่อไงถ้าเกิดก็อดซิลล่าจะเลือก อาศัยบนเกาะนี้นะครับและต่อมานี่แหละจุดที่ผมแบบโอ้โหหลายคนดูน่าจะแบบ กำหมัดอะเหมือนเราดูอวตารสอน The Way of Water นะครับก็คือมีทหารกลุ่มนึงเนี่ย ได้รับแบบยังไงนะข้อความช่วยเหลือจากไอเรือสำราญตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ เขาก็รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดคล้ายๆเต่ายักษ์อยู่บนเกาะแต่พอตรวจสอบเนี่ยมันก็มีทั้งก็อดซิลล่าแล้วก็ตัวโคโมดิแทร็กซ์นะครับ และมีนายทหารคนนึงเนี่ยเหมือนจะเกลียดสัตว์ประหลาดเอามากๆนะครับเขาตั้งใจจะกำจัดสัตว์ประหลาดตัวบนเกาะและบวกกับที่ก็อดซิลล่าเจอคู่ของมันแล้วเกิดมันออกลูกออกมาเป็นร้อยๆตัวเหมือนกับตัวต้นฉบับนี่มันจะยิ่งไม่แย่กว่าเดิมเหรอนี่ก็ยืนยันว่าเอ้ยตัวก็อดซิลล่าจูเนียร์ตัวเนี่ยมัน เป็นหมันมันมีลูกไม่ได้ แต่ไม่ใช่กับตัวเมียไง ตัวเมียมันออกไข่ได้โดยไม่ต้องอาศัยเพศ เหมือนก็อดซิลล่าแค่เป็นรับบทพ่อเฉยๆนะครับ พ่อบุญธรรมเฉยๆนั่นทำให้พวกทหารเนี่ยไม่สนใจนิก รวมถึงคำสั่งของฮิกส์ด้วยนะครับ เขาตั้งใจจะกำจัดสัตว์ประหลาดทุกตัวบนเกาะนี้ แถมมี dialogue ที่ destroy all monster เขาพูดคำนี้เลยนะ ใกล้เคียงกันมากนะครับ อาจจะอิงจากชื่อหนังนะ Destroy All Monster นะครับ
Clear. Destroy all the monsters immediately.
พวกนี้ก็ต้องหาวิธีจะหยุดยั้งให้ได้นะครับ โดยใจแลนดี้กับตัวเมเดลเนี่ยแฮกตัวจรวดนะครับ เพื่อให้จรวดเนี่ยเบี่ยงเบนเป้าหมายได้ แต่พวกเขาก็ต้องหลอกล่อก็อดซิลล่าไปก่อนไม่งั้นก็อดซิลล่าได้โจมตีฝูงบินแน่นอนนะครับ พอลอกก็อดซิลล่าออกมาได้เนี่ย เราก็เห็นว่ากว่านี้จะหลอกล่อเฮลิคอปเตอร์ได้เนี่ย ตัวคอมโมดิแทคก็โดนโจมตีหลายครั้งนะครับ เพราะมันพยายามปกป้องไข่ด้วย จากนั้นไอตัวเต่ายักษ์นั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ได้ต่อสู้กับตัวคอมโมดิแทคที่ตอนนั้นเนี่ยแกก็บาดเจ็บอยู่แล้วนะจนสุดท้ายเนี่ย ตัวผมเรียกชื่อสัตว์ประหลาดนี่ยากมากเลยคอมมานโดแล้วกัน <laughs> เรียกตามชื่อสัตว์ประหลาดดั้งเดิมนั่นมังกรคอมมานโดนะครับ ตัวคอมมานโดก็เหมือนจะตายนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ก็อดซิลล่าเนี่ยมันกลับมาพอดีแล้วมันเห็นไงเรียกว่ามันโกรธจัดมากๆนะครับ ตัวก็อดซิลล่าก็เลยตามเจ้าเต่ายักษ์ที่มันขโมยไข่ไปและพยายามจะเจาะไข่ด้วย เกิดการต่อสู้กันก็จะเห็นว่าเต่าเนี่ยเก่งมากเลยนะ คือ อะตอมิกเบรเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ และตอนที่ก็อดซิลล่าเสียท่าเนี่ยตัวคอมมานโดก็ยังไม่ตายไงมันก็เลยมาช่วยด้วยนะครับ และสุดท้ายมันก็เป็นฉากเศร้าเนาะเพราะมันต่อสู้กันบนธารน้ำแข็งที่มีรอยแตกขนาดใหญ่อยู่ ตัวทั้งเต่าเนี่ยมันก็ตกลงไปพร้อมกับตัวคอมมานโดแล้วก็ตัวไข่ด้วยนะครับจนเหลือก็อดซิลล่าตัวเดียวที่มองลงไปด้วยแบบ แล้วมันก็ร้องออกมาเหมือนร้องไห้เนาะ และตอนนั้นไอ้ฐานหัวดื้อเนี่ยก็พยายามโจมตีก็อดซิลล่าต่อ โชคดีที่ฮิกส์เนี่ยมาขวางเอาไว้ได้นะครับ เพราะไงตัวฮิกส์เนี่ยก็เป็นคนรับผิดชอบเกาะสัตว์ประหลาดเนาะคือนอกจากกลุ่มของนิกเนี่ยที่คอยตามล่าสัตว์ประหลาดแล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังเกาะเนี่ยก็มีฮิกส์เนี่ยแหละที่รับผิดชอบเกาะสัตว์ประหลาดโดยตรงนะครับและเรื่องราวก็จบลงแบบมึนๆเนี่ยเสียดายมากที่มันเป็นตอนเดียวจบนะมันน่าจะยาวกว่านี้ให้ตอนนี้เป็นตอนถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับเพราะเหมือนแบบ แค่คอมโมดิแจกตกลงไปเนี่ยพอก็ไข่แล้วมันก็จบเลยคือไม่มีการบอกเลยว่ามันตายหรือไม่ตายนะครับเพราะต่อมาฉากจบก็คือนิกกับออเดย์เนี่ยเหมือนพยายามขอแต่งงานไงแต่สุดท้ายก็เหมือนเรียกว่าไงนะงานยังสำคัญอยู่เนาะตัวออเดย์ก็ไม่จะไปไหนนะครับเพราะคิดว่าทำสกู๊ปเกี่ยวกับก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็หากินได้พอเลยนะครับ แล้วฉากก็จบด้วยก็อดซิลล่าเนี่ย เกาะบนยอดน้ำแข็งหรือยอดหินนี่แหละแล้วมันก็ร้องออกมาแล้วก็จบ ผมเลยแอบผิดหวังตอนจบนิดหน่อยอะที่แบบผมนึกว่าเอ้ย มี end credit หรือว่าแบบมีอะไรทิ้งท้ายไว้หรือเปล่านะครับเพราะไข่ที่ตัวโคโมดีแท็ก มันโดนเจาะโดนเต่าเจาะมันยังไม่แตกไงมันแค่ร้าวเฉยๆคือผมนึกว่าแบบเอ้ยตอนท้ายเนี่ยมันอาจจะมีไข่ตกลงไปเนี่ยฟักออกมาเป็นตัวลูกหรือเปล่าหรือว่าตัวแม่มันยังไม่ตายนะครับนี่คือเหมือนตกลงไปแล้วก็หายไปเลยอะซึ่งผมก็ไม่คิดว่า สัตว์ประหลาดตกลงไปมันจะตายนะ ไอเต่าไม่น่าตายแน่นอนนะครับตกไปแค่นั้นน่ะแต่ถ้าเกิดไปทานน้ำแข็งอ่ะก็มีสิทธิ์ที่ตัวคอมโมดิแท็กจะตายได้เพราะมันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะเนาะ ซึ่งก็เสียดายมากๆนะครับ ตอนนี้ที่มันน่าจะเป็นตอนที่ดีที่สุดได้ไม่ยาก แค่มันจบห้วนๆไปหน่อยนะครับ มันน่าจะยาวสัก2ตอนนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะสำหรับตัวก็อดซิลล่าที่อุตส่าห์มีคู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครมนุษย์ก็โคตรจะน่าหมั่นไส้นะครับ คือเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดไคจูมันเป็นภัยคุกคามเนาะ แต่เขาก็น่าโจมตีตัวที่มันโจมตีก่อนใช่ไหม ตัว โคโมดิแท็กมันก็อยู่ของมันดีๆนะครับ เรียกว่าดูไปหงุดหงิดไปนะครับ ก็เข้าใจแล้วบทมันไม่เป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ